อย่างที่บอกไปนะครับว่าห่อเนี่ยมันฉีกได้นะครับ มันฉีกได้นะครับนะ ถ้าฉีกไม่ได้ผมจะไปเอามีดพับมาอวดนะครับ สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว MRE นะครับของสหรัฐอเมริกานะผมดูใน YouTube แล้วก็จะมีคลิปต่างๆ มากมายที่เอา MRE ของอเมริกาเนี่ยมากินให้ดูนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ถ่ายคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปของการกินเมนู 25 ครับก็คือพิซซ่านะครับ ซึ่งก็เขาบอกว่ามันหายากในเมืองไทยนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ฮิตกันนะครับ ซึ่งผมลองแล้วผมก็เฉยๆนะครับ เอาตามตรงนะครับ มันก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะ เห็นราคาในเมืองไทย 600 กว่าบาทนะครับคำแนะนำของผมก็คือไม่ต้องซื้อกินนะครับ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไปซื้อพิซซ่าจริงๆกินดีกว่านะครับผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า MRE ในกองทัพสหรัฐเนี่ยมันเป็นไงบ้างนะครับ ก็มันก็จะมีเมนูอยู่ประมาณ 25 เมนูมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะมีเมนูสำหรับคนมุสลิมนะครับ เมนูสำหรับคนกินมังสวิรัตินะครับ ซึ่งส่วนประกอบของ MRE นะครับ ก็จะมีอาหารหลักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มีอาหาร รองอื่นๆนะครับ อาจจะมีขนมตามมาด้วยนะครับช่วงที่ผมไปฝึกภาคสนามมานะครับ แล้วก็ระหว่างฝึกก็จะเป็นแบบกิน MRE ทั้งหมดทุกมื้อนะครับ แต่การฝึกในเมืองไทยส่วนมากก็จะเป็นการทำอาหารที่เป็นปรุงสุกใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะให้อาหารแห้งมาทำเองอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมคิดว่าแบบนั้นนะดีกว่า MRE เยอะมากนะครับ ในกองทัพสหรัฐเองก็จะมีอาหารที่เป็นปรุงสุกใหม่เหมือนกันนะครับ เขาก็เรียกกันว่า hot chow นะครับ มื้อไหนเป็น hot chow ก็จะแบบ happy มากนะฮะ แต่ว่ามื้อไหนบอกเป็น MRE ก็จะแบบโอเค ทุกคนก็จะโอเค กินกันตายนะครับ เมนูที่ผมคิดว่าทหารอเมริกาเกลียดมากที่สุดน่าจะเป็นเมนูที่ชื่อว่าbrisket อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะก็เมนูเนี้ยพอมันอยู่ในอากาศที่มันเย็นๆหน่อยเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นเจลๆนะแล้วมันจะเหมือนกับมันจะแยะๆหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่น่ากินนะครับ ผมเคยกินอันนี้ครับตอนที่ผมซื้อจากแม่ค้า MRE ในเมืองไทยมาลองกินเขาแถมมาให้นะครับ ซึ่งผมว่าก็ไม่รสชาติก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทหารอเมริกาจะเกลียดเมนูนี้มากนะครับ เคยไปเบิกรับ MRE ทีนึงแล้วก็มันก็มีเมนูนี้ทิ้งอยู่ในกล่องอยู่ประมาณ 3-4 แพ็คนะครับ ก็น่าจะ เกลียดกันจริงๆนะฮะ อันนี้ผมเหลือมาจากการฝึกนะครับอยู่ประมาณ 2ห่อนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาของ MRE ที่กองทัพอเมริกามีก็จะหน้าตาเป็นซองน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงที่ซองตัวนี้มันจะเขียนว่า peelable seal นะครับ แปลว่า seal แปลว่าผนึกที่สามารถฉีกได้นะครับ แต่ว่าพวกทหารอเมริกาเขาก็จะแบบว่าโอ้แกะยากจังเลยอ่ะ แล้วก็ควักมีดพับออกมาแล้วก็กรีดครับ นะฮะ กดมีดพับหนึ่งทีนะฮะ จริงๆแล้วมันสามารถที่จะฉีกได้นะครับ แค่เรา เริ่มฉีกจากตรงที่มันเป็นรอยบากตรงนี้นะครับ
ผมจะฉีกให้ดูนะฮะ
เนี่ย ฉีกได้เห็นไหมไม่ต้องใช้มีดพกนะฮะ อันนี้คือเมนู 19 นะครับ Beef Patty Jalapeno Pepper Jack นะครับ ก็ อาหารหลักของมันก็คือนี่แหละนะครับ Beef Patty นะครับ แล้วก็ ทิชชู่นะครับทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็ ไม้ขีดนะครับไม่เคยใช้เลยผม แกะอันนี้มาผมกินแค่หมากฝรั่งอย่างเดียวนะครับ อ๋อแล้วก็บางครั้งก็ใช้ไอ้ทิชชู่เปียกเช็ดมือบ้างนะครับเวลาไปฝึกแล้วมือมันเปื้อนนะครับ มันฝรั่งบดนะครับ อันนี้คือ ช็อกคุกกี้นะครับ นี่คือ สิ่งผมชอบที่สุดนะครับไม่ค่อยเปิดแล้วไม่ค่อยได้อันนี้นะครับ มีช้อนพลาสติกมาให้1อันนะครับ มายองเนสนะครับ cheese spread with bacon นะครับ น่าจะไว้ให้กินกับพวกขนมปังนะครับ บาร์บีคิวซอสนะครับนี่ก็ของชอบผมนะครับแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะครับ ในแพ็คนี้ก็จะมีอยู่2แผ่นนะครับ เหมือนที่เขาใช้กินกับทาโก้พวกนั้นนะครับ ที่เหลือในถุงนะครับก็จะมีพวก แพ็กเกจเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือที่ใช้ อุ่นร้อนนะครับซึ่งก็จะให้เติมน้ำลงไปเนี่ย ให้แค่ขีดนี้เท่านั้นนะครับก็คือ1อึกนะครับ แล้วก็ใช้ได้ถ้าเติมมากกว่านี้มันจะร้อนช้านะครับ ปกติมันก็ร้อนช้าอยู่แล้วนะครับพอเวลาที่เราไม่ได้อยากให้มันร้อนมันจะร้อนนะครับ เราก็ใช้ตัวถุงร้อนนะครับยัดเข้าไปแล้วก็เอาไอ้ของที่เราอยากจะอุ่นนะครับยัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ไว้ใส่พวกเครื่องดื่มนะครับจะเป็นพวกเครื่องดื่มแบบ เครื่องดื่มร้อนก็ได้เย็นก็ได้นะครับสะดวกมากนะครับเวลาอยู่ในสนามเวลาฝึกนะครับมีบางส่วนที่ผมเหลือมาจากสนามนะครับก็จะมีแบบพวกผงเครื่องดื่มราสเบอร์รี่นะครับ แล้วก็อะไรวะ พวก เนี่ยพวกผงเครื่องดื่มพวกนี้ผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเวลาเอาไว้ผสมน้ำแล้วก็ดื่มระหว่างฝึกนะครับมันเพิ่มเกลือแร่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็นี่ผมก็ชอบนะครับคือ ผงโกโก้นะครับปกติในช่วงเวลาฝึกครับเขาก็จะไม่ค่อยให้แบบว่าได้มานั่งละเลียดกินทีละอย่างทีละอย่างครับก็จะแบบว่าแกะมาทั้งห่อใช่ไหมครับ ก็จะแกะห่อหนึ่งมาแล้วก็กินแค่เมนูหลักอย่างเดียวนะครับแล้วก็ อาจจะให้เวลากินแค่แบบ15นาที20นาทีครับแล้วก็เดินต่ออะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่เหลือเนี่ยทิ้งไว้ในกระเป๋าบ้างแล้วก็บางทีก็ขนมมากินกลางทางบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์บอกในช่องคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดกันสักหน่อยนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้คือเศษซากจาก MRE ที่เหลือมานะครับจากการไปฝึกมาแค่2สัปดาห์เองครับ บางอันมันกินไม่ทันนะครับแล้วก็ไม่มีเวลากินก็ จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ผมคงทยอยกินไปเรื่อยๆนะครับเสียดายของ ในซองอื่นก็จะมีอันนี้ครับอันนี้ ลูกเกดนะครับชีสแครกเกอร์นะครับ อะไรวะ คุกกี้นะครับ กินแล้วคอแห้งเหมือนกันนะ Mango Peach Apple Sauce นะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ไปกินกับอะไรยังไงนะครับ Cherry Blueberry Cobbler นะครับ เนี่ยแผ่นตอร์ติญ่าอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ผมก็จะทยอยกินของพวกนี้ไปนะให้มันหมดไปนะฮะ